เอาหมอนวันนี้
ไม่เอากินเนี่ย อันนี้ร้อยยี่สิบเบอร์นี้ร้อยยี่สิบ เบอร์นี้ก็ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ
ชะนีชะนี
ร้อยยี่สิบชะนีเจ็ดห้าเองอ่ะ ไม่แพงอ่ะ ชะนีเจ็ดห้า โอ้กำลังกินเลย
คนโชว์ดิ
ไออันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นี่พวงมณีเปล่า พวงมณีป่ะ อ๋อพวงมณีพวงมณีเจ็ดห้า
อันนี้นกป่ะ
นกหยิบ นกฮะ
อ๋อกระดุมกระดุม
กระดุมเหรอครับ
อ๋อ
ตายดีไม่ออกมาบอกในยูทูบ แม่ค้าบอกว่ากระดุมกระดุมเจ็ดสิบ
เรานึกว่านก
นกหยิบมันจะอีกแบบใช่ไหมครับเหลืองๆลูกใหญ่หน่อย โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
พบกับพี่ชัชพี่น้ำอีกหนึ่งคลิปนะครับก็ยังเป็นคลิปทุเรียนอยู่ตอนนี้
เปิดคลิปกันในรถ
แต่วันนี้เรามาดูราคาส่ง
ราคาทุเรียนที่ตลาดสี่มุมเมืองค่ะ
ทุเรียน มาซื้อทุเรียนกินด้วยนะครับแล้วก็จะมาดูราคาส่งที่ตลาดสี่มุมเมืองด้วยเขาบอกว่าทุเรียนเยอะเหมือนกัน
อืม
อ่าเดี๋ยวเราจะเจอสี่มุมเมืองเดี๋ยวเราก็จะไปตลาดไทยอะไรพวกนี้
อืม
นะครับผมราคาส่งทุเรียนล่าสุดที่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับผม ว่ามาดูว่าราคาส่งตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่เขาว่าช่วงนี้ราคาก็ยังไม่แรงมากเขาว่ามีจะมีราคาถูกอยู่ช่วงหนึ่งด้วยแต่ยังไม่ถึง เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนครับ
ตอนนี้ ตอนนี้ยังออกไม่เยอะเท่าไหร่
ไปดูกัน
รู้วันนี้
เนี่ยบรรยากาศ ตลาดสี่มุมเมืองนะครับเราก็มาถึงลานจอดรถ ระวังลื่นกันด้วยนะหัวทิ่มหัวตำเลยรองเท้ายางเนี่ย
โอ้ ฝนตกหนักมาก
เออแล้ววันนี้มันเป็นวันที่ฝน พายุฤดูร้อน เราเข้าไปดู โซนทุเรียน
อันนี้สับปะรด
โซนทุเรียนอยู่ข้างในโน้น
เฮ้ย เดี๋ยวจะไม่อยากแป๊บนึง
เข้าตรงตลาดสับปะรดก็ได้ เข้าตรงตลาดอะไรก็ได้เพราะมันเชื่อมถึงกันหมดนะครับ นี่เป็นลานจอดรถ บริเวณนี้เลยนะ ตลาดส้มสี่ตลาดส้มเยอะนะ
ฝนลงอ่ะ
เดินเข้าไปข้างในเลย ตึงหายหมดเลย นี่ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงกว่า เราจะมีเวลาบอกด้วย
ไหนสี่โมงกว่า
ฮะ สี่โมงกว่า อ๋อสิบหก
สิบหกนาฬิกา
อ๋อ สิบแปดนาทีเมื่อกี้ไปดูสิบแปดนาฬิกา อันนี้เป็นโซนสับปะรด อันนี้โซนสับปะรด เราจะไปดูโซนทุเรียน จริงใจคืออะไรวะ อยากกินก้านยาว
เฮ้ย มีเปล่ากันยาว อยากกินหมอนวันนี้อยากกินหมอน
อ่าลองดู มันจะมีแบบแกะแพ็คด้วยครับที่นี่ นี่บรรยากาศใหญ่ไหม
เราจะเดินผ่านสับปะ รถไปก่อน
ไม่ ข้างหน้าเราก็เห็นแล้วทุเรียนเต็มเลยนะครับ ช่วงนี้หน้าทุเรียนเลย
เดี๋ยวเราจะถามอุ้ย
โอ้โหดูไอ้ก้านยาว ได้เจอก้านยาวพอดีเลยอ่ะ โอ้เต็มเลย ก้านยาวอะไร
นกกระจิบนกกระจิบ
โอ้โหมีก้านยาว
ก้านยาวโลเท่าไหร่คะ ร้อยแปดกับร้อยสี่ก้านยาวอ่ะ
โอ้โห โหลูกสองโลกว่าเลยอ่ะ ก้านยาวจันทร์ ดูนะครับ
มีนกด้วยนกจิบด้วย ก้านยาวร้อยสี่กับร้อย
เจ๊อันนี้อันนี้ส่งใช่ไหม อันนี้โลเท่าไหร่อ่าเข่งเท่าไหร่เอ่อยกเข่งเนี้ย เดี๋ยวเรา
ไหนจ๊ะ อันเนี้ยร้อยแปดสิบอ๋อ
อ๋อ ก้านยาวแต่ลูกสวยนะ เดี๋ยวเรามาซื้อกินดีกว่า เห็นไหม
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบก้านยาวนะครับก้านยาวระยองโอ้โหดูเต็มเลยอะ เต็มเลยนะ
เรามาดูหมอนดูหมอน
อันนี้เปียกระยอง ดูหมอนเบอร์นี้ดีกว่าของเจ๊ดีกว่า
นี่ร้อยเจ็ดสิบค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบ
นั้น
ร้อยเจ็ดสิบอ๋ออันนี้ร้อยหกสิบจะลูกเล็กกว่า
ช่วงนี้ราคายังดีอยู่นะ เดี๋ยวมันจะมีลงกว่านี้ใช่ไหมครับ
ไม่น่า
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่น่า
<laughs> แล้วแต่ใช่ไหม
ไม่น่าของมันไม่เยอะไง
เออ เยอะมากเลยทุเรียน ทุเรียนเยอะนะครับ อันนี้พวงมณี และอะไรก้านยาวลูกละร้อยโลละร้อย
ลูกแม่ลูกหนึ่งร้อยกว่าโล
ลูกละร้อย เฮ้ยพวงมณีอ๋อพวงมณี เต็มเลยนะครับพวงมณี พวงมณี เยอะเลย
ก็แบ่งขาย
อันนี้ก็แบ่งขายหมอนทอง เดี๋ยวมันจะมีเป็นแพ็คด้วยผมจำไม่ผิดอ่ะ แม่ค้าเบอร์นี้เท่าไหร่ เอ้า <laughs> ครับ
แม่ค้าไม่อยู่
โอ้เยอะไหม มีสุกด้วย เต็มเลย เอ้ยเราลองถามป๊อกแป๊กเลย อันนี้เบอร์นี้เท่าไหร่เนี่ย ร้อยสิบอ๋อมีเบอร์ราคาติดชัดเจนเลย
เขาเรียกอะไรเขาเรียก
ไม่หมอนทองอะไรอะแต่เบอร์เล็ก
เขาไม่เขาเรียกปอกแป๊กเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันโลกว่า
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า อ๋อ
อันนี้โลกว่าใช่ไหมครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะป๊อกแป๊กเหรอ
ไม่ปอกแป๊กนะปอกแป๊กจะเล็กกว่านี้
อ๋อโอเค
อันนี้ไซส์เล็กก็แหละมินิ มินิ
อุ๊ย
หางเปล่าหางหมอนเปล่า
นี่แม่แม่ โชว์ให้ดูเลยดีกว่า
ถามแล้วต้องโชว์
ถามแล้วต้องโชว์
อันนี้ลูกค้าซื้อไปแล้วก็เอาไปแกะเนื้อขายใส่กล่อง
โอ้ยสวยมากเลยนะเนื้อดี
เมล็ดอันนี้ลูกค้าส่งให้นะ
นี่นี่นี่โชว์
อ๋ออันนี้ลูกค้า
อ่า
เนื้อเลย
ส่งให้
ส่งมาว่าแกะแล้วเป็นแบบนี้
เนื้อนี้ใช่ไหมอ๋
ใช่ใช่
อ
อืมร้านนี้เลยป่ะครับเนี่ย
นี่เจ้าสัวเนี่ยแหละค่ะ
ร้านเจ้าสัวเลยนะครับผม ตลาดสี่มุมเมืองมาดูกันได้เลยมีหลายเบอร์
อ๋อเนื้อดี
เอาถ้าเบอร์นี้ครับพวกเนี้ย
เดี๋ยวได้มีหนึ่งนะ
นี่ดูดิ เจ้าสัวเจ้าสัวนี่เจ้าสัว
นี่
อันนี้เนื้อดิบ อันนี้เนื้อดิบ
อันนี้เนื้อดิ
อ๋อเนื้อดิบ
พอลงรถปุ๊บเราจะพิสูจน์กลิ่นเนื้อก่อนว่าเนื้อดิบเป็นยังไง
อ๋อ
แต่ว่าถ้าสุกก็จะทำสีเยอะกว่านี้ ถ้าสุกเราก็จะ
อ่า
ผู้อื่นเจาะใช่
ร้านเจ้าสัว
อันนี้เนื้อดิบ
อืม แน่นอนแน่นอน
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ของก็ดีจริง
ของเขาดี
นี่ร้านเจ้าสัว อ่ะดูเบอร์แล้วกันดูที่แล้วกันใครสนใจก็มาดูได้ร้านเจ้าสัวขอบคุณมากนะครับ นี่เราก็ดู เยอะนะ
ลูกเล็กแต่เนื้อสวยมากเลยนะ
เออแต่ตอนนี้ว่าแบบนี่ก้านยาว ก้านยาวสุก ก้านยาว
สุกพร้อมทาน
พร้อมทานเป็นหมอนจ้ะ
อ๋อ
อ๋อ
ก้านยาวยังไม่สุก
การยาวก็มีแป๊บหนึ่งหาให้
ตอนนี้เท่าไหร่ก้านยาวครับ
ร้อยแปดสิบ
โอ้
เออลูกนี้พอได้
ลูกสองโลกว่า เดี๋ยวขอดูก่อนไหมคะขอถ่าย YouTube ก่อน
ได้ครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับ โหเยอะนะ คราวแล้วมายังไม่เยอะขนาดนี้นะ
ไม่ตอนนั้นมันยังไม่ออกเยอะไงตอนนี้ออกเยอะ
เออ ใช่ มีแกะกินด้วย
เอาลูกเล็กๆนั่นอะไรอ่ะพวงมณีเหรอ
ตอนนี้ตอนนี้ทุเรียนราคาค่อนข้างไอ้นี่นะ เพราะขนาดลูกเล็กแต่ว่าเนื้อสวยนะของเจ้าสัวเมื่อกี้
อ่า
ก็ ราคาอยู่ต้องร้อยร้อยสิบนะ
ใช่
แต่เรายังไม่ได้ไปดูตลาดไทยตลาดไอยรา
เขาบอกว่าลูกเล็กๆอ่ะ
ถ้าลูกสวยๆก็ร้อยร้อยร้อยเจ็ดร้อยแปดก็มี
ใช่ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบหมดเลย
ราคานะช่วงนี้นะ ก็ประมาณวันที่อะไหรวันนี้นะฮะ
วันนี้วันที่เจ็ด
อ๋อแปดเจ็ดแปดนี่แหละโอเคเอาดูก็แกะขายอ่ะเราเข้าตรงนี้ เดี๋ยวดูสักสองล็อกก่อน
โอ้ยเยอะมากเลย
โอ้โหเยอะอะ เยอะมาก เดี๋ยวเราจะซื้อกินไม่รู้จะซื้อร้านไหนมันเยอะไปหมดเลย
มีมีร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบ
รู้ได้ไง
เขาติดราคาไง
ไม่ราคาขายไหม
เออราคาขายหน้าร้านอ่ะ
เยอะครับตอนนี้ทุเรียนเยอะมากเลย อันนี้เป็น ทุเรียนสี่มุมเมืองนะครับ เอ็กโปอะไรฮะทุเรียนอะไรเอ็กโป สี่มุมเมือง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหกพฤษภาครับ เบอร์สวยเท่าไหร่ครับแม่ค้า ร้อยหกสิบ
เต็มภูเลย
ขอบคุณนะครับ อันนี้ร้อยห้าสิบก้านยาว
ก้านยาวร้อยห้าสิบ
โอ้โหวันนี้ไม่เห็นก้านยาวนะ
โอ้ยลูกใหญ่นี่ไม่ใช่ร้อยห้าสิบแน่
อันนี้อันนี้ก้านยาว
อืมไม่ใช่ร้อยห้าสิบแน่เลยลูกใหญ่
ก้านยาวเยอะมากน่ากินนะก้านยาวอร่อยมาก มีเบอร์สวยก็ประมาณร้อยกว่าบาทครับตอนนี้ที่เห็นแล้ว พ่อค้าเบอร์นี้เท่าไหร่ ร้อยกว่าบาทอะ ร้อยสิบบาทนี่ มีป้ายชัดเจนเบอร์นี้ร้อยสิบบาท ขอบคุณมากพ่อค้าขอบคุณนะ เยอะเลยอ่ะ อ๋อเบอร์เล็กตอนนี้ร้อยสิบบาทถ้าเบอร์สวยก็จะประมาณร้อยห้าร้อยหก ใช่ป่ะ
ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ด
มี นี่ นี่เหรอแกะค่ะ นี่เหรอ มีร้อยอ๋อมีเจ็ดห้ามีนะ
ขายกันเพลิดเพลินเลย
ถ่ายไม่ต้องถ่ายแล้วนะถ่ายเยอะ นี่สุกเลยเนี่ย ถามแม่ค้า แม่ค้าสุกเบอร์นี้เท่าไหร่น่ะ
วันนั้นร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาทขอโทษขอโทษ โอ้โห ร้อยสิบบาทมีสุก ห้าสิบโลได้มั้ง ชะนีก็ซื้อปีกนะครับก้านยาวก็ร้อยหกสิบ ชะนีก็จะร้อยยี่สิบ ชะนีเอาเปล่าก้านยาวไหม
ไม่เอา
พี่น้ำเอาเปล่าไม่เอากินเนี่ย
เอาหมอนวันนี้
อันนี้ร้อยยี่สิบเบอร์นี้ร้อยยี่สิบ เบอร์นี้ก็ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบชะนีเจ็ดห้าเองอ่ะ ไม่แพงนะ ชะนีเจ็ดห้า โอ้กำลังกินเลย
ดูเขาโชว์ดิ
ไออันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นี่พวงมณีเปล่า พวงมณีป่ะ อ๋อพวงมณีพวงมณีเจ็ดห้า
อันนี้นกป่ะ
นกหยิบ นกฮะ
อ๋อกระดุมกระดุม
กระดุมเหรอครับ
อ๋อ
ตายดีไม่ออกมาบอกในยูทูบ แม่ค้าบอกว่ากระดุมกระดุมเจ็ดสิบ
เรานึกว่านก
นกหยิบมันจะอีกแบบใช่ไหมครับเหลืองๆลูกใหญ่หน่อย โอเคขอบคุณมากนะครับแม่ค้าขอบคุณครับ อันนี้อันนี้อันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรอะ พวงมณีเหรอ พวงมณี
เนี่ยลูกละร้อย
อ๋ออันนี้อะไรนะกระดุมเหรออ๋อกระดุมลูกอร่อย ซื้อกินได้สบายเลย
เนื้ออร่อยไหมกระดุมอ่ะ
เคยเคยกินแล้วแต่ว่าเม็ดมันจะใหญ่ อ่ะไปดูอีกซอย ซอยนี้มีส้มโอที่เห็นเห็นเลยส้มโออ่ะ
เราเคยซื้อไงเราเคยซื้อส้มโอ
โอ้โห เยอะแยะมากมาย
ถ่ายรูปเราหน่อยเด็ด
ทุเรียนอานนท์ติด เดี๋ยวก็เดิน ก้มนั่งยองหน่อยเลย ให้พี่น้ำให้ถ่ายรูปให้ภาพเลยค้าง อันนี้ก็จะเป็นเบอร์สวย วี ไอ พี ร้านทุเรียนอานนท์นะครับเยอะมากมายเลย น้ำมีส้มโอเปล่า ถ่ายพอแล้ว อันนี้พวงมณี ก้านยาว
ส้มก็หวานนะส้ม
สุกห้าม แม่ค้าเบอร์นี้เท่าไหร่
ร้อย
ร้อยอ๋ออ๋อเล็กร้อย ขอบคุณครับขอบคุณครับ เล็กร้อยเบอร์ชัดเจนเลยอ่ะ อ๋อกลางร้อยสาม ราคานี้
ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ช่วงนี้ราคาไอ้นี่อยู่เลย
ถึงโลไหม
นะ
เกือบเกือบเหรอ
เมื่อกี้สองโลกว่าดิ
จริงเหรอ
สองโลกว่าร้อยสาม
ฉันว่าลูกละโล
ถ้าประมาณสามโลกว่าอยู่ประมาณลูกเบอร์สวยก็สองร้อยห้าร้อยหก แล้วก็ถ้าก้านยาวเบอร์ใหญ่อยู่ร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปด
อืม ร้อยหกสิบกับร้อยแปดสิบ
อ่าถูกต้อง
เขาไม่เห็นราคาน่ะที่เป็นแพ็คอะ
ยกอันนั้นสองร้อย มุมขายปลีก อันนี้เป็นมินินะร้อยยี่สิบห้าก็มี อันนี้เป็นตกไซส์
อ๋อก็ก็เหมือนนี่ร้อยสิบร้อยสิบร้อยร้อย
ราคายกเข่งขั้นต่ำห้าสิบโลเห็นปะ ราคายกเข่งขั้นต่ำห้าสิบโลนี่คือราคาทั่วๆไปของ ราคาประมาณนี้เลยนะ
ราคาส่งอ่ะราคาส่งเลย ร้อยโลสามสิบเก้าลูกอ๋อ
ใช่ ใช่ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปอีกโอ้สี่มุมเมืองนี่ ซอยทุเรียนโซนทุเรียนเยอะมากนะครับอย่าลืมนะครับเนี่ยทุเรียนเอ็กโป ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหกพฤษภานะครับตลาดทุเรียน ขวา เนี่ยทุเรียนลาดำอย่างเงี้ย ฮะ
อ๋อส้มโอเหรอ
ทุเรียนลาดำอย่างเงี้ยเด็ดเลย
เฮ้ยข้างในไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ ข้างนอกลาดำอ่ะ
เด็ดเลยทีเด็ดผมเลยนะถ้าผมไปซื้อปีกๆนะผมจะบอกให้นะผมจะเลือกทุเรียนลาดำ
เออมันข้างในมันเนื้อดีมากเลยนะ
ใช่ อันนี้มีล้นเลยนะครับทุกซอย น่าจะสุดที่ซอยนี้ละ <laughs> ร้อยกว่าบาท หมอนทองเนี่ยน้ำไม่กินได้เนี่ยอ๋อนี่แก่ลูกเล็ก หมอนทองป่ะครับแม่ค้า หมอนทองป่ะ
หมอนทอง
เออ เอาป่ะ
อันนี้เป็นไซส์เล็กบอมินิ
เอาไปได้เอาไปได้นะเอาไปได้
อ๋อ เอาอันไหนดีอะ
แล้วแต่อ่านี้ก็ได้
เอาอันนั้นไหม
ไม่นิ่มมากเนาะ
อ่า
อ่าอ่าสองร้อย สองร้อยนะลดหกบาทนะ <laughs> ต่อไหมคะ อยากกินเม็ดเล็กๆเนี่ยจะอร่อยมากเลยบอกให้ ไม่แพงนะมาซื้อได้ทุเรียนแกะ
ค่ะไม่อยู่
อันนี้ร้านอะไรเอ่ย
ร้านนุชนนท์ค่ะ
ร้านอะไรนะ
นุชนนท์
นุชนนท์
ค่ะ
อันนี้ถามเบอร์เลยว่ะเบอร์เบอร์นี้เท่าไหร่ตอนนี้ส่งให้
อ่าเบอร์นั้นร้อยสามสิบค่ะถ้าส่งถ้าซื้อเยอะก็ได้ร้อยยี่สิบ
ถ่ายนะไปลง YouTube เนาะ
นี่นี่นี่เขาให้ชิมเลยอ่ะ
ไม่อะไรน้ำชิมเลย หวานอยู่แล้วล่ะเบอร์เล็กๆเนี่ยเนื้อเด็ดเลย อันนี้ก็ร้อยสามสิบใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไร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 
เบอร์ดอกค่ะหมอนทองของจันทร์จันทบุรีหมอนทองเบอร์ดอกก็สองร้อย
หมอนทองอะไรนะ อ๋อเบอร์ดอก อ๋อของร้านเราจะเป็นเบอร์เบอร์ดอกอย่างเดียวใช่ไหมอันนี้
ไม่ค่ะมีมีมีหลายไซส์ค่ะ
แล้วก็นู้นด้วย
มีหลายไซส์นู่นด้วย
อ๋อ ถ้าเบอร์นั้นเท่าไหร่เบอร์นั้นอ่ะ
อ๋อส่งห้าง
เบอร์นั้นร้อยขายปลีกร้อยเจ็ดสิบค่ะ
อ่าส่งอ่ะ
ส่งง่ายส่งร้อยหกสิบ
อ๋อส่งร้อยหกสิบนี่ดูหน้าแม่ค้ามาซื้อนี่นุชนนท์ อ่าแผงของนุชนนท์นะครับตลาดสี่มุมเมือง <laughs> อ่ะซื้อยังซื้อไปกี่แผง เอาไปแผงเนี่ยอยากอยากกินเม็ดเล็กๆเนี่ย
เอามาเลย
เม็ดเล็กๆท่าทางจะเด็ดเนี่ย
เอามาดิ
เอาไหนดีวะ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ดีกว่า อ่ะเอาอันนี้ไปอีก
เอามาเลย
ไม่ต่อละ
อ่ะร้อยเดียว
<laughs> โอ้ย ขอบคุณมากไหมคะขอบคุณมาก
ไม่ต้องใส่ ระวังช้ำ
ช่วงนี้ มีเรื่อยๆใช่ไหมทุเรียนแกะแพ็ค
มีเรื่อยๆค่ะ
อ๋อโอเค ขอบคุณมากขอบคุณมากครับผม เอาละพี่น้ำก็เจอจนได้ทุเรียนแกะ
แม่ค้าให้ชิมเมื่อกี้หวานมากเลย
ไม่ลูกเล็กอร่อยจริงๆแล้วเด็ดๆเลยชอบมาก ก็เจอแล้วทุเรียนมาดูได้ร้านนุชนนท์นะก็มีทั้งปลีกทั้งส่งอันนี้ก็ของร้านเขา
อันนี้เขาเขาส่งห้าง
อันนี้เขาส่งห้างนะส่งห้างก็ต้องเป็นแบบนี้ดูแล้วกัน ร้านนุชนนท์
ส่งห้างมีติดขั้วติดอันนี้เรียบร้อยเลย
อ่าส่งอยู่ร้อยกว่าบาทตอนนี้
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่เมื่อกี้
ส่งอยู่ร้อยกว่าบาท
แล้ว
เอาเป็นว่าที่ตลาดราคาทุเรียนตลาดสี่มุมเมืองช่วงวันที่เจ็ดที่แปดเนี่ยวันที่แปดแล้วกันเพราะเราลงเช้าที่แปด ก็จะ หมอนทองเบอร์ไซส์สวยก็จะร้อยหก ประมาณนะประมาณก็จะขึ้นลงตามไปนี่แล้วก็ถ้าเบอร์เล็กเบอร์ดอกอย่างเมื่อกี้ก็ร้อยสามร้อยสิบร้อยเดียวมี
อืมมีร้อยร้อยสิบแล้วก็ร้อยยี่สิบ
แล้วแค่ แล้วบอกให้ก้านยาวเยอะมากก้านยาวส่งอยู่ร้อยกว่าบาท
ร้อยหกสิบร้อยแปดสิบ
ถ้าลูก ลูกละโลยังไม่เห็นนะแต่ลูกละสองโลสามโลกว่าก็จะส่งอยู่ประมาณ
ถ้าชะนีก็เจ็ดห้า
คันนี้เจ็ดห้ามีแล้วกระดุมมี แล้วก็พวงมณีมีอยู่ไม่ถึงร้อย
พวงมณีพวงมณีก็ร้อยเดียว
อ่าราคาส่งทุเรียนตลาดสี่มุมเมืองนะครับช่วงวันที่แปดนี้นะคะ ใครสนใจก็มาดูแล้วกันเราเรามีทุเรียนแกะแพ็คด้วยใครมาซื้อมากินกันมาเดินเที่ยวก็มาดูเราแค่นี้แหละไม่มีละขอบคุณมาก
อ่าใช่ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปถ่ายตลาดไทแล้วก็ตลาดไอยราให้ดูบ้าง